สวัสดีครับกะมื้อนี้พบกับผมนะครับ นายหน่อยบ้านหน่อยเออนะครับกะเปิดช่องมื้อแรกนะครับกะสิมากิน สกเล็กงัวนะครับ <laughs> เปิดแรกเปิดช่องมื้อแรกมันก็อยากตลกตัวนึงนะครับเพราะว่าพวกผมบ่เคยเฮ็ดนะครับ
ร้อนกาย
กะ วัตถุดิบกะดูสินะครับ เบิ่งเลยนะครับ นี่ครับ เนื้องัวครับแล้วก็ ครับ
บ่แซ่บครับ
นี่ครับ ผักครับ
มันเฮ็ดแจ่วบ่แซ่บครับมันใส่พริกหลายครับ
พวกผมก็สิมากินนะครับ วิวอาจสิบ่งามจักหน่อยเด้อครับ
มันอาจสิบ่แดดเด้อครับ
ลงมือกินเลยนะครับ
มันจะแซ่บไหมเนี่ย
ผักครับเนาะ
ผักบ่แซ่บ มึงเป็นไร เป็นคนไร้ใจมันสิ มันต้องกินมันนิ่มมันคือ คือยากแต่ว่า
บ่ค่อยแซ่บปานใดนะครับพี่น้อง ผมใส่ พริกหลายเกินครับ เผ็ดครับพี่น้อง
มึงกินผัก <laughs> มึงทายเหมือนบ่ทาย เนื้อบ่แซ่บ
เนื้อบ่ค่อยสดเด้อครับพี่น้อง เนื้อเพิ่นเก็บ มาดนแล้วครับผมพวกผมกำลังไปซื้อ เนื้อแซ่บมันนะครับพี่น้อง
พยาเต็มแล้วครับพี่น้อง อร่อยเกินคาดพยาธิเกินร้อย ผักแมงกิน บางนี้มันเฮ็ดแจ่วมันเฮ็ดบ่แซ่บ มันใส่บีเบิด แล้วก็ แม่นบ่วะ มันใส่หยังบ่วะลืมละ
เพี้ย
มันใส่เพียเบิดหม้อ ทั้งขมทั้งเผ็ดมันใส่ผัก เป็นกำ ผักหลายกว่าแจ่วมันอีก เบิ่งเอา มึงถือกินแล้วก็แล้วบักทีเพชร
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ครับ
มันตอแหลเก่งครับ
เผ็ดครับพี่น้อง
บรรยากาศยามเช้าแดดส่องนะครับ
บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้นะครับ นั่งกินขอบสระครับพี่น้อง โอ้ เผ็ดขนาดเลย
ทนบ่ได้ก็สิโดดน้ำครับ
อืม กินครับพี่น้อง
กูสิพาตาย
นี่ครับ ฮ้อนขนาด แดดแห้งครับพี่น้องมันจาม
อู้แดดยังสิบ่มีปานนั้นว่ามีแดด
โอ้ยเผ็ดขนาดครับ เหงื่อนี่เต็มเบิดหน้าผมแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ยอยากไปเฮ็ดเจียครับผมกับหัวกัน ผมเผ็ดแล้วครับตอนนี้
บักขี้โม้ครับมันเฮ็ดแจ่วอยู่นี่ครับ
ทั้งทั้งแดดทั้งเผ็ดครับพี่น้อง ก็เปิดช่องมือแรกครับ กดไลค์พวกผมเลยนะครับ พวกผม สองแสบมุมหน่อยครับ หมูหัวก็ซื้อมาจากตลาด เครื่องโลนะครับผมผมงบบ่หลายครับ เปิดช่องมือแรกนะครับ
บ่กินแล้วเด้อ
บรรยากาศตอนนี้ก็คือผมโกรธหอนแล้วครับพี่น้อง นายหน่อยเพิ่นไปเป็นมือกล่องครับ เพิ่นเพชรครับพี่น้อง ทั้งแดดทั้งหอน ผมกำลังสิสู้ต่อครับ งบหน่อยต้องกินมันเบิดครับเดี๋ยวสิเสียดายของ
ผมกระเพาะน้อยครับ กินหลายบ่ได้ เบิ่งดูครับเพิ่นกิน เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นกินเบิดแล้วครับ
ครับ สิกินเบิดเลยนะครับ
เบิ่งดูครับเพิ่นจับ พูดเอาเข้าปากเลย
ครับ เบิดแล้วครับ ครับ
พูดครับสุดท้ายของเพิ่น อู้ยอิ่ม
ครับครับ
แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์